Payoneer เชื่อมต่อบัญชีลาวได้บ่ครับ อันนี้เป็นคำถามของทางลาวนะครับ ผมขอใช้ภาษาอีสานในการตอบนะครับ บัดนี้ก็อันดับแรกผมถามก่อนว่ามีบัญชี Payoneer แล้วไป คันมีแล้วนี่ก็เชื่อมได้เลยครับก็นี่ครับ กด Payoneer แล้วก็ Payoneer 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 แล้วก็เลือกหม่องนี้เลยนะครับ Payoneer แบบที่ผมใส่นี่แหละ แต่ว่าบัดนี้ปัญหาของหลาย ๆ คนหมู่น้องเพิ่นบอกอยู่ว่ามันสิมีปัญหากันในการสมัคร Payoneer ก็คือครับหม่องนี้นะครับหม่องตอนเฮาสมัครน่ะเวลาเฮาเลือกประเทศลาวแล้วมันสิขึ้นตำแหน่งให้เฮายั่งยืนที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับ ต้องยั่งยืนก็ใส่อะไรต่างซุมนี่แหละครับ ต่างๆ เอกสารธนาคารหรืออิหยังก็ได้ติ๊กเอา แต่ว่าเพิ่นแนะนำกับบิลค่าไฟนะครับ บิลค่าสาธารณูปโภคนี่แหละครับเนี่ยเป็นบิลค่าไฟมาก็จะเป็นที่อยู่ให้เฮายั่งยืนได้นะครับ ถัดมาก็ส่วนการเลือกธนาคารก็เขาว่าจั่งใดล่ะ เขาว่าให้เป็นโตเป็นดอลให้เป็นโตกีบก็ได้ แต่ว่ามันสิแปลงหลายเทื่อมันแปลงหลายแปลงหลายแล้วมันก็สิมีปัญหาเนาะวันนี้เขาบอกว่าให้ใส่ตัวอย่างนะ COEBLALA ไหมจักอ่านว่าหยังครับ มันเป็น SWIFT code ของลาว ลาวเราก็ใช้แบงก์ปกติเราครับ BCEL หั่นล่ะแต่ว่ารหัสSWIFT code ก็เป็น COEBLALA แล้วก็ตามเลขที่เราหามาได้อะครับ ลองเบิ่งนะครับ ได้อยู่ครับผม เชื่อมต่อได้อยู่สรุปว่าได้อยู่แต่ก็สมัครยากจักหน่อย ลองเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเอน้องเอ The Wish นะครับผมอยู่ทางลาวล่ะเพิ่นให้ข้อมูลมาเพิ่นเฮ็ดสต็อกมาโดนละใครสนใจอยากถามเป็นการส่วนตัวก็ทักไปเด้อผมบ่เกี่ยว ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเอนำขอบคุณคำถามครับ